สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ของสัปดาห์นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักความสำคัญของวันแม่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนัทจะมาสอนในหน่วยเรียนเรื่องวันแม่ในเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติค่ะ ว่าแต่เอ๊ะเด็กๆนึกออกไหมคะ ว่าในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเนี่ยที่โรงเรียนได้จัดขึ้นเราทำกิจกรรมอะไรกันไปบ้างคะ อะไรนะคะ อะไรนะจำได้ไหมคะ กราบคุณแม่ทำผลงานให้คุณแม่ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูนัทจะมาสอนในเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมวันแม่แห่งชาติจึงมีความสำคัญ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย Let's go ความสำคัญของวันแม่ค่ะ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะเด็กๆ ที่เราจะต้องหวนกลับมารำลึกพระคุณของคุณแม่ แม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้ที่เลี้ยงดูเรามาด้วยความทนุถนอมนะคะ รวมไปจนถึงพระคุณของแม่แห่งแผ่นดินค่ะ เพราะแม่เป็นบุคคลสำคัญที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตเรานะคะ แม่คือผู้ให้กำเนิด ผู้ที่คอยดูแลเราในทุกๆย่างก้าว คอยให้ความรักความอบอุ่นนะคะ เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของเรา และคอยผลักดันในทุกๆความสำเร็จในทุกๆด้านของลูก ไม่ว่าลูกจะชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะ แม่ก็จะคอยสนับสนุนและคอยช่วยแก้ปัญหาค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ได้มีการจัดให้ทุกๆวันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติในทุกๆปีค่ะ เราจะมีการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่และพระคุณแม่แห่งแผ่นดินค่ะ ดอกไม้นะคะที่เรานิยมนำมามอบให้กับคุณแม่ในวันแม่แห่งชาตินะคะ นั่นก็คือดอกมะลิค่ะ เพราะเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่นะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่มีสีขาว มีกลิ่นหอมที่ยาวนาน เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก และดอกมะลิเป็นดอกที่เรานำมาใช้ร้อยพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่ด้วยค่ะ เด็กๆจ๋า หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วค่ะ วันนี้ครูนัทมีภาพกิจกรรมและผลงานของเด็กๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ โดยภาพแรกค่ะ เป็นภาพการแสดงของเด็กๆค่ะ การแสดงนี้นะคะ เด็กๆจะต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะในการฝึกซ้อม มันแสดงออกให้เห็นว่าเด็กๆตั้งใจที่จะทำให้การแสดงนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ เปรียบได้ถึงความรักนะคะ ที่เด็กๆมีต่อแม่ ยิ่งเด็กๆอยากให้ผลงานออกมาดี นั่นก็หมายความว่าเด็กๆรักคุณแม่มากนั่นเองค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพที่เด็กๆนำดอกมะลินะคะ ไปติดให้ที่คุณแม่ค่ะ แสดงว่านะคะเด็กๆเนี่ยแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่ รวมถึงความเคารพต่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพผลงานที่เด็กๆได้ทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอวยพรในวันแม่ การระบายสีคุณแม่ในดวงใจ รวมไปจนถึงการนำดอกมะลิมาเป็นส่วนประกอบของผลงานค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าวันแม่เนี่ยมีความสำคัญมากๆ และทำให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงความรักที่ตนเองมีต่อแม่ด้วยนะคะ เด็กๆจ๋า หลังจากที่เราเรียนเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วนะคะ รวมไปจนถึงการดูภาพกิจกรรมและผลงานในวันแม่แห่งชาติ วันนี้ค่ะ ครูนัทมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมวาดรูประบายสีราชินีของฉันค่ะ โดยเด็กๆนะคะได้จัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ มีดังนี้ก็คือดินสอยางลบและสีไม้ค่ะ โดยครูนัทนะคะจะให้เด็กๆวาดภาพราชินีของฉันจำนวน1ภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดภาพกันเนี่ย เดี๋ยวครูนัทมีผลงานตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดู อยากดูไหมคะ ถ้าอยากดูแล้วครูนัทจะเริ่มให้ดูณบัดนี้ ภาพผลงานการวาดภาพในวันแม่แห่งชาตินะคะ ภาพที่เด็กๆจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ย เป็นภาพที่ครูนัทนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องวาดเหมือนหรือวาดแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถวาดและระบายสีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ภาพที่ครูนัทนำมาเนี่ยเป็นภาพตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เด็กๆเมื่อเด็กๆนะคะได้ดูตัวอย่างการวาดภาพราชินีของฉันไปแล้วนะคะ ครูนัทอยากจะให้เด็กๆได้ลองวาดผลงานของตัวเองออกมาจำนวน1ภาพค่ะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากวาดภาพเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆต้องเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไม่วางไว้กับที่นะคะหลังจากที่เด็กๆได้วาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ครูนัทเชื่อเหลือเกินค่ะว่าภาพที่เด็กๆได้วาดออกมาเนี่ยจะต้องมีความสวยงามมากๆแน่ๆเลยค่ะ ครูนัทอยากจะเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะวาดภาพราชินีของฉันออกมายังไง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆสามารถนะคะส่งรูปผลงานเข้ามาทางไลน์กลุ่มของห้องได้เลยนะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะ คุณแม่รักเรา เราได้ทำผลงานสวยๆให้กับคุณแม่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆได้บอกครูนัทมานะคะ ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูนัทจะต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ เด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะจากกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดกำลังรุนแรงเลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆอ่านและเขียนคำตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เป็นในภาพนะคะ เป็นรูปภาพเด็กนะคะกำลังไหว้แม่นะคะ มะลิหอมน้อมวางข้างๆตัก กรุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมบูชา เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นปะระบายสีรูปภาพและประเมินผลงานตัวเองด้วยนะคะ กิจกรรมการอ่านนะคะ เด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปที่หน้า 57 นะคะ พร้อมจะอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตรงแถบสีฟ้าด้านบนนะคะ ดออดอ อเออเออ นออนอ ดอเออนอเดิน อ่านเป็นคำนะคะ ดอ เออ นอ เดิน คำที่หนึ่งนะคะ หลังรูปภาพ ดอ เออ นอ เดิน ปอ เออ ดอ เปิด ลอ เออ กอ เลิก นอ เออ ยอ เนย ต่อไปนะคะ คำด้านล่าง อ่านพร้อมกันนะคะ วออะนอวัน กอเออดอเกิด วันเกิด อ่านเป็นคำค่ะ ดอ เออ นอ เดิน ปอ เออ ดอ เปิด ลอ เออ กอ เลิก นอ เออ ยอ เนย วันเกิด ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีชมพูขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ฮอนกฮูก แล้วก็เลข0อาราบิกนะคะ 2 หน้า ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษ 5 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 34 นะคะ คำสั่ง วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง อาเซียน flag อาเซียน flag คือธงชาติในประเทศอาเซียนนะคะ คำสั่งบอกว่าให้เขียนคำตามรอยปะและอ่านออกเสียง แล้วระบายสีภาพธงอาเซียนตามที่กำหนดนะคะ ดูแถบสีชมพูด้านบน จะมีตัวหนังสือกำหนดให้นะคะ คำที่ 1 yellow yellow แปลว่าสีเหลือง ต่อไปนะคะ white white แปลว่าสีขาว คำที่ 3 นะคะ red red แปลว่าสีแดง คำที่ 4 นะคะ blue blue แปลว่าสีน้ำเงิน มีเส้นนะคะ ชี้ตัวหนังสืออยู่ ออกไปนอกกรอบจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีเส้นชี้เข้าไปในรูปภาพด้านใน ให้เด็กๆระบายสีตามคำที่กำหนดนะคะ yellow yellow คือสีเหลือง เด็กๆก็ระบายสีเหลืองตรงคำที่ ขีดเส้น ไปหาคำว่า yellow นะคะ ต่อไป white white แปลว่าสีขาว ตรงบริเวณสีขาวเขาก็จะโยงเส้นไปในธงนะคะ เด็กๆก็เม้นตรงนั้นไว้ สีขาวเด็กๆก็ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไป สีที่ 3 คือ red ส่วนที่เป็น red จะอยู่ในบริเวณวงกลมด้านในนะคะ ก็ระบายสีแดงด้านใน ส่วนสีสุดท้ายคือสีน้ำเงิน ระบายสีพื้นธงนะคะ ด้านนอกด้วยสีน้ำเงิน แล้วคำที่อยู่ด้านล่าง ใต้ธง อ่านว่า ASEAN flag ASEAN flag คือธงชาติในประเทศอาเซียนนะคะ เขียนคำตามรอยเส้นปะ ระบายสีรูปภาพเสร็จแล้ว เขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทย 5 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 30 นะคะ คำสั่งบอกให้เด็กๆเขียนคำตามแบบและหัดอ่านนะคะ ดูคำที่ 1 คำที่ 1 อ่านว่าภูเขา ภูเขา คำที่ 2 เก้าอี้ คำที่ 3 รองเท้า คำที่ 4 กระเป๋า คำที่ 5 ถุงเท้า เขียนคำตามแบบระบายสีรูปภาพ เขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมดูแลตัวเองสวมแมสเมื่อออกนอกบ้าน อย่าไปในที่ชุมชนและแออัดนะคะ